ทุกคนครับ 150 ปีที่แล้วชายคนนี้โดนไล่ออกจากฮาร์วาร์ดเพราะเอาโถฉี่ไปสลักชื่อและสลักรูปอาจารย์ในมหาลัย แต่พ่อเขารวยครับ พอไม่ได้เรียนต่อพ่อเขาเลยซื้อธุรกิจหนังสือพิมพ์มาให้เขาบริหาร และเขาสามารถบริหารธุรกิจได้ถึง 6,000 ล้านบาท และกลายเป็นราชาหนังสือพิมพ์ของโลกใบนี้ ชื่อของเขาคือวิลเลียมแรนดอล์ฟเฮิร์สต์เกิดปี 1863 ในซานฟรานซิสโก เขาเข้าเรียนในฮาร์วาร์ดครับแต่โดนไล่ออกเพราะเล่นพิเรนทร์โดยการสลักชื่ออาจารย์ที่โถฉี่และยังชอบจัดปาร์ตี้ในมหาลัย พอโดนไล่ออกครับพ่อเลยซื้อบริษัทหนังสือพิมพ์มาให้บริหาร ชื่อว่าหนังสือพิมพ์ซานฟรานซิสโก Examiner เขาได้เปลี่ยน Examiner จากหนังสือพิมพ์ธรรมดา ให้กลายเป็นกระบอกเสียงที่เต็มไปด้วยพาดหัวข่าวช็อกคนอ่าน ข่าวอาชญากรรมดราม่าเรื่องชาวบ้าน ข่าวแบบนี้ขายดีจนทำให้ยอดพุ่ง และในปี 1895 ครับได้ขยายกิจการไปในนิวยอร์กโดยการซื้อ New York Journal และได้เปิดศึกกับคู่แข่งอย่างโจเซฟฟูลิเซอร์เจ้าของ New York World และนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามหนังสือพิมพ์ที่เน้นข่าวชวนเชื่อภาพแรงๆ และพาดหัวข่าวสะเทือนอารมณ์จนเกิดเป็นคำว่า Yellow Journalism ต่อมาครับเขาได้ขยายอาณาจักรไปทั่วอเมริกา บุกวงการนิตยสารวิทยุและภาพยนตร์ เขาใช้สื่อผลักดันตัวเองเข้าการเมือง เคยเป็นถึงสมาชิกสภาคองเกรส และพยายามลงสมัครผู้ว่ารัฐ รวมถึงนายกเทศมนตรีนิวยอร์ก ถึงแม้จะไม่ชนะนะครับ แต่เขาก็กลายเป็นผู้มีอิทธิพลในวงการสื่อและการเมืองในยุคนั้นอย่างมหาศาล แต่ทุกความรุ่งเรืองครับมีราคาที่ต้องจ่าย ช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ Great Depression ช่วงปี 1930 ธุรกิจของเฮิร์สสะดุดอย่างหนัก ค่าใช้จ่ายมหาศาลจากคฤหาสน์เฮิร์สแคทเทลและการใช้ชีวิตอย่างหรูหราทำให้เขาต้องขายของสะสมศิลปะระดับโลกจำนวนมาก เพื่อที่จะประคองอาณาจักรไม่ให้ล้มละลาย วิลเลียมแรนดอล์ฟเฮิร์สเสียชีวิตในปี 1951 ได้ทิ้งมรดกสื่อขนาดใหญ่ และชื่อของเขายังเป็นตำนานแห่งวงการหนังสือพิมพ์ หลายคนบอกครับว่าเขาไม่ใช่แค่เจ้าพ่อสื่อ แต่คือคนที่สอนโลกธุรกิจว่าข้อมูลคืออำนาจและข่าวคือเงิน ปัจจุบันครับมรดกของเขาได้ส่งต่อให้ลูกหลานในนาม Hearst Corporation ซึ่งปี 2024 ที่ผ่านมามีรายได้ถึง 4 แสนล้านบาท ถือครองนิตยสารอย่าง Elle Men's Health 17 และรายการโทรทัศน์สารคดีอีกมากมายเนี่ยแหละครับเรื่องราวของราชาหนังสือพิมพ์ คุณคิดว่าถ้าไม่มี Hearst วงการสื่อจะเป็นแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ไหมครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ